รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ เป็นชีวิตจิตใจของคุณผู้หญิงเลยทีเดียว นั่นก็คือการแต่งหน้านั่นเอง
ถ้าเกิดเรารู้จักการแต่งหน้าที่ถูกวิธี รู้จักรูปหน้าเรา รู้จักสีผิวของเรา และเลือกใช้เครื่องสำอางที่ถูกวิธี มันจะช่วยเราได้มากเลย
เขาเป็นคนรูปหน้ากลม อันนี้คือลายเส้น ปัดลงโหนกก็จะสูง แต่ถ้าปัดขึ้นมากแก้มก็จะห้อยแล้วก็ใต้ตาค่ะ เราใช้ตัวรองพื้นตัวนี้ได้เลยค่ะ ลืมตามองบนค่ะ
การแต่งหน้าที่ถูกวิธีเนี่ยสามารถช่วยเปลี่ยนรูปหน้าของน้องๆถึง 80% เลยค่ะตะลึงเลยค่ะ
ไทยแอร์เอเชีย เครื่องสำอางมิสทีน
เคล็ดลับของการลง BB การลง BB คือต้องนวด นี่มันก็จะเป็นเหมือนกึ่ง moisture โทษนะคะ ไม่ได้มา วิจารณ์ แต่เป็นวิทยาทานให้คนอื่น เราจะได้ช่วยกันแก้ไขอย่างน้องแพรวเนี่ย คนนี้จะปัญหาหมอคิดว่าจะหนักหนักมาก แต่คือในส่วนที่หนักแล้วเนี่ยปุ๊บ หมอก็ไม่อยากให้ไปแก้มาก เพราะถ้าแก้มากไปกับการ makeup เนี่ยคือมันจะเป็นการแต่งเอฟเฟกต์รูปหน้าเขาจะไม่ดีเราก็เลยว่าถ้าแผลเป็นเยอะไปแล้วก็กบให้มันเนียนหรือแต่งให้มันดูโอเค สมัยนี้คือขนตาตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างมาก นี่ไงนี่ไงยกอันนี้ยกทั้งหนังตาเลยค่ะ
มือนี่ถือว่าช่วย ยก นางยกค่ะ อันนั้นเขาเรียกเปิดค่ะ
คุณน้องเล็งก่อนเล็งก่อนโฟกัสตาหนูสิคะ
โฟกัสก่อน
สวยเลย
ตายสวยเลยเห็นไหมถ้าอย่างนี้นะครับภาษาเยอรมันนะครับว่าสวยนี่ว่า sehr schön Sehr schön โอ้ sehr schön
พี่ตั๊กจบเอกที่นู่นมาใช่ไหม
ผมเปลี่ยนค่ะ
ไม่ได้ทำงานนะคะเรียน
ไม่ได้ทำงานเรามีสามีค่ะ
โป๊ะ นี่แหละโอเคสีน้ำตาลต่อเลยค่ะ อาจารย์ ตอนนี้คือยิวจะให้พี่ทำให้โอเคหนูจะไม่คิดจะทำเองเลยใช่ไหมคะ แล้วก็น้องใหม่ จริงๆแล้วอ่ะตาตกเป็นอะไรที่สวยนะ ถ้าแต่งหน้าดีๆแล้วเนี่ยขอโทษนะคะ จะเหมือน ดาราซูเปอร์สตาร์ไทยที่แบบตาตกๆหน่อย แต่พอเขาแต่งขึ้นมาเนี่ย ตาไอ้ด้วยความตกของเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โศกและสวยและฉ่ำ อันนี้คือ
ตัวอย่าง
ปัดแก้ม อันนี้
เชฟค่ะด้านข้างนะคะ
เชฟแก้มแปรงรองพื้นมีเยอะมากหลายแบบ
ค่ะ
อันนี้คือตัวแบนที่เอาไว้ปาดแบบครีม
ค่ะ
อายแชโดว์ตา 3 อันเล็กกลางใหญ่ ใหญ่นี่คือสีที่มอสบอกก็คือเป็นสีน้ำตาลอ่อน สีอันกลาง เส้นข้างในตาอันนี้ที่มันหัวแหลมๆ
จ้ะ
เอาไว้จิ
จิก
กปลายตา
ค่ะ
ตัวนี้ก็เอาไว้ปัดเศษแป้ง
หลังจากเรียนแต่งหน้ากับ makeup artist มืออาชีพ และรับคอมเมนต์จากสองนางสิงห์แห่งมิสทีแล้ว ผู้เข้าแข่งขันทุกคนก็ดูจะสนุกกับการแต่งหน้าของตัวเอง แม้จะยังติดติดขัดขัดๆหรือตลกไปบ้าง แต่ทุกคนก็พอใจ
ตัวใหญ่หรือว่าตัวอ้วนมาก เริ่มต้นคือต้องมั่นใจในตัวเองก่อน ต้องเดินส้นสูงให้เก่งๆนะ แล้วเราก็จะแบบโพสสวย
เนี่ยค่ะ
ตัวเลยนะคะ
หมุนสิคะ
ๆลูกแพรเนาะ
หมุนเบาๆค่ะหมุนเบาๆค่ะ
เขาแต่งตัวได้เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็เปิดในสิ่งที่ควรจะเปิดคล้ายๆนี่เหมือนโอปอลนิดนึงนะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะแล้วสีอะได้ทุกสีไหมคะ
ไม่จำกัดค่ะ ไม่อยากให้มีข้อตายตัวสำหรับการแต่งตัวมันไม่สนุก อะไรที่เราไม่ดีเราอำพราง คือการที่แก้จุดบอดตรงที่เราไม่ดีออกไป จริงๆสำหรับแพงนะคะแพงมองว่าทุกคนก็มีความสวยงามแตกต่างกันนะคะ แต่ว่ามองว่าสำหรับใครที่เด่นที่สุดแพงมองว่าน่าจะเป็นน้อง แอปเปิลนะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้สิด้วยความมั่นใจในตัวเองของเขานะคะ กล้าถามว่าหุ่นอย่างเขาเนี่ยกล้าที่จะใส่แบบเกาะอกได้ไหมแพงมองว่าอีกคนหนึ่งที่ดูโดดเด่นไม่แพ้กันก็คือคุณนายขุนตางอนอะ เขามีความมั่นใจในตัวเองมากสองคนนี้จะสนุก แต่ว่ามองกลับมองว่าสิ่งน้องกระต่าย อาจจะต้องแต่งตัวยากนิดนึง เขาจะดูเด็กมันจับแต่งยากอาจจะไม่เด่นขึ้นมา
ได้เจอพี่สาวคุณพี่ไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมาเจอน้องสาวบ้าง ซึ่งเธอคนนี้นี่คุณพี่แบบภูมิใจเสนอมากพูดแล้วเดี๋ยวจะแบบว่านึกภาพไม่ออกไปเจอเขาเลยดีกว่านะคะ